เชื่อว่าทุกคนก็คงจะรีดผ้ากันวันเสาร์อาทิตย์อย่างนี้แหละใช่ไหมคะ อย่างคนทำงานประจำเนี้ยค่ะ ถ้าเกิดว่าไม่ส่งร้านซักรีดก็คงจะมีเวลาช่วงวันเสาร์อาทิตย์ตอนบ่ายๆแบบนี้นะคะ ที่จะมารีดเสื้อรีดผ้ากันนะคะ ก็อยากจะแนะนำให้ใช้เตารีดแบบนี้ เป็นเตารีดไอน้ำแบบกระปุกนะคะ ทุกคน เป็นเตารีดไอน้ำแบบกระปุกที่ประหยัดมากๆนะคะ ประหยัดไฟ กินไฟแค่ หนึ่งพัน วัตต์นะคะ ตัวที่รีดอยู่นี้ก็คือกินไฟแค่ หนึ่งพัน วัตต์นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ใช้ สิบ ปีก็ตกปีละแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ปี หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท วันหนึ่งก็ยังไม่ถึงบาทเลยใช่ไหมคะ ค่าเสื่อมของเตานะคะ ค่าไฟก็ถูกด้วย ค่าไฟก็ถูกนะคะ เพราะว่ากินไฟน้อยนะคะ ค่ะ ถูกมากๆเลย มันใช้ดีจริงๆเลยนะคะ เตารีดกระปุกเนี่ยนะคะ บางคนอาจจะมองว่ามันเป็นเตารีดกระปุกน้ำหนักมันเยอะ มันมันน้ำหนักมันประมาณ สองกิโล สองจุดหนึ่ง กิโลนะคะ รุ่นนี้นะคะ มันจะมีอีกรุ่นหนึ่งที่ หน้าเตา ห้า นิ้ว อันนี้จะเป็นหน้าเตา สี่ นิ้วนะคะ ทุกคน ความกว้างขนาด ความกว้างเนี่ย สี่ นิ้วค่ะ สี่ นิ้ว เป็นขนาดมาตรฐานนะคะ แล้วมันจะมีอีกรุ่นหนึ่งที่ หน้าเตาใหญ่ออกมาเป็น ห้า นิ้ว คือก็จะกว้างกว่านี้นะคะ แล้วก็น้ำหนักจะอยู่ที่ สองจุดเจ็ด กิโล ตัวนั้นเนี่ยก็จะเหมาะสำหรับรีด รีดผ้าผืนใหญ่ๆ ผ้าปูที่นอนปลอกหมอนนะคะ ผ้าม่านนะคะ แล้วก็ลูกค้าที่ทำร้านตัดเย็บ ตัดสูทตัดชุดตัด เอ่อ เสื้อผ้าสตรีอะไรพวกนี้นะคะ ก็จะชอบซื้อแบบหน้าเตาใหญ่ไปใช้ เพราะว่าเขาจะจะมีแรงกดนะคะ มีน้ำหนักกว่า แล้วก็เวลาอัดผ้ากาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนที่ตัดเย็บจะชอบตัดสูทนะคะ ก็คือว่าอัดกาวเนี่ยก็คือเตารีดหนักๆหน่อยนะคะ ก็จะดีแล้วก็มีความหนักแล้วก็มีไอน้ำช่วยด้วยอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะทำให้อัดกาวได้ดีเลยนะคะ แต่เราใช้ในบ้านหรือว่าเป็นร้านซักรีดก็ใช้แบบนี้ก็โอเคแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆที่กำลังจะเปิดร้านซักรีดใหม่ๆเลยนะคะ ยังไม่เคยเปิดร้านเลย หรือว่าเพิ่งจะเริ่มคิดว่าจะเปิดร้านเนี่ย กำลังคิดว่าจะหาเตารีดแบบไหนดีนะอะไรเงี้ยค่ะ แนะนำเป็นรุ่นนี้นะคะ